แบบนี้เนาะ เราชอบแบบนี้ โอ้ยเริ่มเย็นละนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ซาวน่าเนาะ นี่เราก็เริ่มเดินเข้า ขึ้นฝั่ง เดินขึ้นฝั่งตรงนี้เป็นที่ซาวน่าสำหรับหมู่บ้านเนาะ นี่ใครอยากซาวน่าก็จองได้ แต่ต้องเป็นสมาชิก ต้องเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน โอ้ย เนี่ยตรงนี้เขาก็เจาะ เขาก็เจาะเอาไว้เพื่อที่จะออกจากซาวน่ามาเนาะนี่ซาวน่าแล้วก็มากระโดดแต่ว่าตอนนี้มันแข็งแล้วมันกระโดดไม่ได้ถ้ากระโดดไปก็แขนขาหัก <laughs> มันต้องเจาะอีกรอบหนึ่ง อ๋อผู้เฒ่าเข้าป่า น้องแพรวาสวัสดีเฟื่องฟ้าค่ะ อ๋อ ผู้เฒ่าอ๋อจะจะให้ผู้เฒ่าเดินเป็นเพื่อน โอ้นี่ก็เห็นไหม เอาขวานมาก็มาทิ้งอยู่อย่างเงี้ยคนน่ะไม่มีความรับผิดชอบอีกแล้ว ทิ้งเรี่ยราด โอ้ย เริ่มเย็นแล้วพอละ เดี๋ยวเดินกลับบ้านเนาะตอนนี้ก็ ไอ ซาวน่านี่เขาก็จะมีโป๊ะเนาะเขาก็จะมีโซ่ใหญ่ๆล่ามเนี่ย ข้างล่างเนาะ จะทำเป็นโป๊ะ อยู่ในน้ำเนี่ยนะ อันนั้นก็ของส่วนตัวเนาะ อันนี้ของส่วนรวม โอ้ยเริ่มเย็นและเริ่มซื่อสัตย์ ไม่หรอกที่นี่เขาไม่มีตกปลาหรอกเพราะว่าแม่น้ำนี้ปลาไม่ค่อยมีเท่าที่รู้มันมีตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่า เขาไม่มีคนตกปลาแถวนี้คนที่นี่เขาไม่ค่อยตกปลากันหรอกนอกจากคนที่อยู่ต่างจังหวัด คนที่อาศัยต่างจังหวัดแหละเขาที่จะเขาทำประมงกันเนาะทำตกปงตกปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนแถบแถบเนี้ยเขาไม่ค่อยเล่นตกปลากันหรอกน้อย เขาเห็นเราตกสมมุติถ้าเราตกปลาเขาเห็นเราเป็นตัวประหลาด แต่ถ้าไปชนบทน่ะ จะมีอยู่ชนบทต่างจังหวัดเนี่ย จะมีคนตกปลาแล้วก็ อ่า จะมีสถานที่ที่หนึ่งที่ว่าปีหนึ่งจะตกปลาได้ครั้งเดียวก็ ต้องไปที่เขตอีกที่หนึ่ง แต่เป็นปลาที่มาจากเอ่อ ทะเลแต่ปีหนึ่งตกได้แค่ครั้งเดียวตรงนั้น แล้วก็ตกได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ในเมืองหลวงในเมืองหลวงตรงหน้าโรงแรมแกรนหน้าปราสาทราชวังนั้นก็ตกได้ก็ไม่ผิดกฎหมายแต่ก็มีเฉพาะคนต่างชาติเท่านั้นที่ไปตกตรงนั้นน่ะ หน้าร้อนนะ เฉพาะหน้าร้อน เดินไปก็ท้องร้องไปเนาะ จ้า นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ต้องรีบเดินหน่อยเพราะว่า มันจะก้าวไม่ได้แล้วขาเริ่มชาเนาะ <laughs> นิ้วเท้าเริ่มชาและเริ่มหมดความรู้สึก <laughs> ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้าน ตรงนี้ก็เป็นป่า ที่จัดสรรให้เดินเนาะ ทางนี้ทางนี้ เป็นป่าของข้อมูลเนาะ เป็น เอ้ย ไม่ใช่เป็นป่าของเขตตำบล ก็จัดสรรให้เราเดินเล่นนี่ค่ะ เดินนะ ธรรมชาติเรา ว่างๆเราก็จะมาเดินรอบไปรอบมาอยู่แถวนี้แหละ เดินรอบไปรอบมาเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจกัน และก็ชมคลิปสวยๆงามๆไปในตัวเนาะ กระรอกหาดูยากคุณยาย กระรอกหาดูยากมากที่เนี่ย เขาจะไม่ออกมาเล่นให้เราเห็น วันนั้นได้ไปคลิปหนึ่งก็ไม่ปัง เราไปต้องเอาอาหารไปล่อเขาเล่นแหละ โอ้ยเย็น เย็นมาก เนี่ยต้นไม้ ต้นไม้ยืนตายแบบนี้เราก็ตัด ยุ่งกับเขาไม่ได้นะล้มมาก็ต้อง มีพนักงานเขามาตัดเอง ตอนนี้ก็ ก้าวขาจะไม่ออกแล้วคุณยายมันเย็น เริ่มเย็น เดี๋ยวพอไปถึงเราก็จะไป อาบน้ำอุ่นเนาะ อาบน้ำอุ่น น้ำอุ่นนะคะ ตอนนี้ก็